สวัสดีครับ ศักดาเลิศพิพัฒน์วานิชนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานวิศวกรรมและแพลตฟอร์มข้อมูลครับ ภาพรวมของในคอร์สนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ หรือว่าเรื่องของแนวคิดเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานตัว DBT ครับ ตัว DBT เนี่ยก็เป็นเปรียบเสมือนนะครับ เครื่องมือนะครับที่จะมาช่วยนะครับในการทำงานวิศวกรรมข้อมูลเนี่ยให้เรียกว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วได้มากยิ่งขึ้นครับ ในคอร์สนี้นะครับก็จะเรียกว่าจะเป็นมีมินิเวิร์กช็อปนะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองลงมือทำตั้งแต่เรื่องของการติดตั้งนะครับแล้วก็การใช้งาน DBT เบื้องต้นนะครับ เรียกว่า setup ได้นะครับใช้งานเบื้องต้นได้ครับผมครับคอร์สนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะใช้งาน DBT นะครับหรือว่าเข้าใจการใช้งาน DBT เบื้องต้นนะครับ โดยที่คอร์สครับจะออกแบบมาให้ที่ผู้เรียนนะค่อนข้างจะเรียนค่อนข้างจะกระชับเนาะสามารถที่จะทำงานตั้งแต่ต้นจนจบได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดภายหลังได้ โดยที่อาจจะไม่เหมาะนะครับสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้ DBT ในเชิงที่เป็นทุกฟีเจอร์ทุกฟังก์ชันนะครับจะไม่ได้เน้นตรงนั้นครับนะครับพื้นฐานนะครับสำหรับการใช้งาน DBT หลักๆ ก็อาจจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับก็เป็นเรื่องของการติดตั้งนะครับ เรื่องของการติดตั้งเนี่ยก็จะต้องมีพื้นฐานทางด้านการใช้งาน Linux มาก่อนนะครับ คือพวกของการติดตั้งพวกนี้มันจะไม่ได้เป็นเรื่องของแบบเป็นโปรแกรมที่มาคลิกคลิกเน็กเน็ก setup อย่างนั้นแต่เป็นการติดตั้งผ่านพวก command line เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยต้องการนะครับพื้นฐานทางด้านของการใช้งาน Linux เบื้องต้นนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำงานวิศวกรรมข้อมูลมาอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีประสบการณ์มาบ้างนะครับ เพื่อที่จะเห็นภาพว่า DBT เนี่ยเวลาที่เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะใช้งานกับงาน Data พวกของเชิงของวิศวกรรมข้อมูลแบบไหนบ้างนะครับ ในคอร์สนี้นะครับหลักๆที่ใช้ก็คือเราจะใช้แค่ตัว DBT เท่านั้นครับเพราะว่าเพียงแค่มีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเราก็สามารถขึ้นระบบตัว Data Warehouse ได้เลยนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มเรียนกันได้เลยครับ